อันนี้คือพริกที่เราจะไปตำนะครับ ทำลาบหมูวันนี้ พริกขี้หนูแห้งนะครับคั่วเรียบร้อย แล้วก็มีตะไคร้ข่า กะปิ แล้วก็มะแข่นนะครับเรียกมะแข่นไม่รู้ทางภาคกลางภาษากลางเรียกว่าอะไรนะครับ ก็มีกระเทียมนะครับ เราจะไปทำลาบหมู เดี๋ยวจะตำนะครับ ครับ นี่ก็ เราจะตำ พริกตำ เครื่องใส่ลาบหมูนะครับนี่ก็ใส่ กระเทียมข่ามะแข่นลงไปนะครับ แล้วก็มีตะไคร้ ตำก่อน เดี๋ยวตามด้วยพริก ตามด้วยพริกนะครับ ที่เราใส่พริกทีหลังก็คือว่าเราต้องตำตะไคร้ตำข่าอะไรให้ละเอียดก่อนนะครับ โอเคครับพริกที่ตำไว้ก็ละเอียดแล้วนะครับ ละเอียดแล้ว ก็ เดี๋ยวรอ หมูนะครับกำลังต้มหนังหมูจะทำลาบหมูกินนะครับ นี่ก็ หมูที่ซื้อมาจากตลาดนะครับ หมูบดแล้วก็หนังหมูแล้วก็มีมะดันนะครับ ก็จะทำลาบกิน อันนี้ก็คือผักกระถินนะครับ ซื้อมามัดหนึ่งมากินกับลาบ ผักกระถิน อันนี้ก็เป็นผักกับของเรานะครับ ผม ที่ซื้อมาจะทำลาบหมูกินเช้านี้ มีต้นหอมผักชีใบสะระแหน่ ก็ผักกาด กาดกวางตุ้งแล้วก็กาดแบบกาดขาว จะกินกับลาบหมู อันนี้ก็คือหนังหมูที่ เอามาต้มสุกแล้วนะครับ แล้วก็มีมะดันนะครับ ก็จะไปผสมกับลาบ ครับ อันนี้เราก็เอาพริกใส่ไปแล้วนะครับ ใส่กับหมูบดนะครับ ก็คนให้มันเข้าที่ก่อนนะครับ คนให้เข้าที่ก่อน อันนี้เราจะทำลาบ หมูบรรยากาศฝนริน <laughs> ฝนลงมาอากาศเย็นกินลาบหมูอร่อยๆกัน ตามไปด้วย เราไม่มีเครื่องในหมูไม่มีเครื่องในนะครับ ก็ใส่หนังหมูแล้วก็มะดัน หรือตับอะไรก็ได้นะครับ ตับหมู อร่อยๆนะครับ หั่นแล้วก็ต้ม นี่เราจะทำลาบหมูลาบสุกนะครับ เราคนให้เข้าที่เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปคั่วนะครับ ครับ น้ำมันใส่ไปนิดนึงนะครับ แล้วก็กระเทียมเจียวไปก่อน แล้วเราก็เอาลาบหมูลงไป โอเคครับ ตามด้วยลาบหมู วันนี้เราทำลาบหมูกินกัน แต่เราต้องคั่วกันนะครับ เพราะเราจะไม่กินลาบดิบ ก็คนๆ มันเข้าที่นะครับ ครับ สีสันน่ากินมากเลยครับ ลาบคั่วของเรา หอมครับ หอม หอม <coughs> โอ้ย อร่อย อร่อยครับ หอมไปถึงวันพูกเลย
หอม หอมถึงวันพูกนะเจ้า
โอ้โห หน้าตาน่ากินมากเลยนะครับ ลาบหมูของเราวันนี้ อร่อย อร่อย ดูสีสันนี่ครับ อื้อหือ ครับ โอ้โห น่ากินมาก เติมผงชูรสไปหน่อย จะได้อร่อยถึงใจ เราใส่น้ำไปนิดนึงนะครับ จะไม่ให้แห้งไป แห้งเกินไปก็ไม่น่าอร่อย เราต้องให้มีน้ำคลุกคลิก มันถึงจะอร่อย ลาบหมู
ลาบเหนือเหนือเมืองเมือง
อันนี้คือวิธีการคั่วหมูนะครับ คั่วลาบหมู เพราะเราไม่กินดิบกัน
แล้วต้นหอมผักชีคันละบุ้มลงไป
สุกแล้ว ภรรยาบอก ต้นหอมผักชีรวมไปลงไปเลย แล้วก็ปิดไฟ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ น่ากินครับ อร่อย นุ่ม กลมกล่อม
หอมมาก
หอมมาก
โอ้ ตักก่อน
ตักเลย เสร็จแล้ว นี่คือลาบหมูอร่อยอร่อย เมนูวันนี้ นี่ครับหน้าตาของลาบหมูของเรา ไปกินกันเลยครับ อร่อยแน่นอน